ว่าจะเอาหมื่นเจ็ดอย่างเดียวเลยเพราะว่าผมก็ต้องลดมาเพราะว่าเราต้องลดหากันแล้ว
อ๋อ
ของแบบนี้มันธรรมดาแหละครับ
ครับผม
ถ้าเราเรายืนที่อยู่นานๆยิ่งเราไม่ขายไม่ได้ มันค่อยค่อยค่อยเที่ยงค่อยบ่ายแล้วมันเสือกมันก็เริ่มเริ่มเริ่มจะจางแล้วครับเราอันตรายเราก็ต้องรีบหมุน
ยิ่ง ครับผม อ๋อเริ่มอันตราย <laughs> ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราจะตึงอยู่นั่น
อ่า
ครับ
หย่อนได้ก็หย่อนนะ
ครับเพราะว่าดึงใส่กัน
อ่า เมื่อกี้หมื่นเจ็ดเขาลดอยู่หมื่นสามคนที่สองเท่าไหร่ครับคุณอา
ครับ คนที่สองคนที่สองเขามาให้ไอ้สามห้า
ขึ้นมาห้าร้อย
ห้าร้อยผมก็อยู่เฉยๆอยู่นั่นแหละ ผมก็ลดลงมาอีก
<laughs> อ่า
เท่าผมลดลงมาอยู่หมื่นหมื่นห้า
อ่า จากหมื่นเจ็ดนะ
ครับหมื่นห้าพอไปมามามีเจ้าหนึ่งมาให้หมื่นสี่ผมก็ปล่อยเลย
อ๋อ
ครับ
อยู่เนื้อแล้วนะ
อยู่เนื้อแล้วอยู่แบบนี้แล้ว
อ่า
อืมอยู่นี่ ลดอะไรลดอาหารเลยก็ได้ไม่ให้กินมันก็อยู่ธรรมชาตินี่แหละแต่เราอย่าปล่อยนาน
อ่า
อย่าปล่อยให้เป็นตึง ว่าสองเดือนสามเดือนอย่าปล่อยถ้ามันครับ
อย่านานขนาดนั้นอ๋อ
ครับอย่านานขนาดนั้น ถ้าว่าได้ยุบลงนี่ยากจะฟื้น
โอ้ ดีมากเลยนะ
ยากจะฟื้น
ครับผม
อยู่ตัวเลยแหละนี่มันอยู่ตัวหมดแล้วนี่ให้ก่อนกินทีนิดทีนิดหญ้าหน่อย
อืม ครับผม
ฟางหน่อยก็อยู่แล้ว
อืม แต่ว่าหัวอาหารเสริมต้องมีจริงๆ
มี
ถ้าไม่มีคือไม่ไม่ขึ้นแน่นอน
ไม่ขึ้นจะ
ยากนะ
ยากบงกงว่ายาก
อ๋อ ครับผม
ผมเลี้ยงวัวมาตั้งแต่นั่นแหละอ้วนทุกตัวแหละอยู่ในคอก
อืม ผมว่าถ้าสิบห้าวันหนึ่งถุงปุ๋ยสามตัวไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไร
นี่คือวัวของคุณอานะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
มันมีสามตัวชุดแรกมีสี่ตัวกลายไปตัวหนึ่ง
ขายวัวชาเล่
แต่ละเลย
ได้ราคาดีไหมครับคุณอา
มันถ้าอ้วนก็ราคาดีแหละครับ ถ้าอ้วนนะครับ
ถ้าอ้วนก็ราคาดีนะ
อ่า ถ้าผอมก็ยังว่าแหละครับก็มีแต่กระดูกก็ไม่มีราคาหรอก
อ๋อ ครับผม
มันก็ทำมาได้แหละครับ
ตามเนื้อผ้านะ
ตามเนื้อผ้าดูรูปภาพ
ครับผม แต่ส่วนมากแล้ว
มัน
ชาเล่จะไปได้ดีกว่าไหมหรือว่ายังไง
มันซาลาเล่กับมันก็ไปได้ดีแต่ว่ามันมีส่วนน้อยนะ ซาลาเล่
อืม
อยู่ในเมืองสุรินทร์แหละเยอะ
ครับผม
พวกโกเบ
อ๋อ
แต่เขตบ้านเราอยู่เขตแถวบนที่เขตนี่ก็ส่วนมากมันตุกดามัน
ครับผม
อันนี้มันยังว่าแหละเลยสายพันธุ์บางผมมามาซาลาเล่บางเจ้าว่าว่ามาทำไมวัวขาว จริงๆไม่ใช่มันเป็นโกเบกับซาลาเล่มัน
อ๋อ
ถ้าคุณได้ดีๆมันมันเข้าโครงการนะ
อ๋อมีงั้นด้วยนะ
มีโครงการมี
ครับผม
มีโครงการ
แต่ว่าชาวบ้านเรานี่ แถวนี้เนาะ
ครับ
ก็จะนิยมลักษณะอย่างนี้นะ
นี่ ลักษณะดามันสีแดงๆปล่อยออกมาเออสีแดงชอบก็ว่า
บรามันนะ ครับผม ขอให้เป็นสีแดงไว้ก่อนอ๋อ
<laughs> คือแดงไว้ก่อน จะถูกจะแพงก็สีแดงไว้ก่อนเขาว่า
ครับผม แล้วคุณอาเริ่มเลี้ยงวัวมานานแล้วหรือยังครับนี่
ก็นานแล้วแหละ ไม่เคยปล่อยให้มันอยู่ไอ้ ไอ้คอกนะตั้งยังมากก็ เหลือสองตัวสามตัวที่แรกว่านี้
คือมีติดมือตลอด
ครับ
ไม่ได้ซื้อตามกระทรงกระแสมาเลี้ยงนะ
ครับ
ไม่มีวัวแพงกับเขานะ
ครับไม่มีครับ นี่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 ซื้อมาใหม่ๆหมื่นห้าร้อยเอง
อ๋อ นานยัง
อะยังไม่ถึงปีเลย
ช่วงราคาวัวถูกๆนะ
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
แต่แต่แต่ก่อน ไอ้หมื่นห้าร้อยแต่
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
เออแต่ว่ามันผอมนะ ผอม
อ๋อ
ไอ้นี่ก็หมื่นสองไอ้นู้ไอ้นู้นก็หมื่นสอง
โอ้ <laughs> ทำไมมันถูกจังเลย
ครับ
ตัวนี้หมื่นสอง
ครับ
พูดไปเล่นไป
เออจริง
แล้วมาทำยังไงมันถึงได้อ้วนแบบนี้ครับ
ก็หญ้าไปตัดหญ้าตัดอะไรกินบ้างครับ
อ่า
ส่วนมากหญ้าแหละเยอะ
เน้นหญ้านะ
ครับ
แล้วมีหัวอาหารเสริมไหม
มี
เยอะไหมครับคุณอาวันหนึ่ง
ไม่เยอะครับผมใส่ไม่เยอะนะ วันละวันละถ้วยเล็ก
อ่า
ๆว่าถ้วยหนึ่งถ้ากินลำทีก็โอ้ได้สิบห้าวันยี่สิบวันได้อยู่
หนึ่งถุงปุ๋ยนะ
ครับตัวปุ๋ยสามตัวนี้
สิบห้าวันเลย
ครับ
อ๋อ
ก็ผมไม่ได้ ถ้าอ้วนแล้วถ้ามันเวลามันขึ้นตัวแบบนี้แล้วเราให้กินนี่เหนียวก็ได้ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งไม่ให้กินก็ได้แล้วก็ให้กินก็มันก็อ้วนอยู่เหมือนเดิม
ถ้ามันขึ้นตัว
ครับ
คือยังไงครับคุณอา ขอความรู้หน่อย ถ้าขึ้นตัวนี่
ถ้าขึ้นตัวมันอ้วนแบบนี้แล้วนู่นๆแบบนี้อ้วนก็ไอ้ลดลดจากไอ้อาหารมามันก็ทับได้ อันนั้นก็ทองแล้วนี่ก็ทองแล้วครับ
อ๋อ ครับผม คือถ้าอ้วนมานี่ก็คือ แบบนี้นะ
เออ
มันอยู่เนื้อแล้วนะ
อยู่เนื้อแล้วอยู่แบบนี้แล้ว
อ่า
อืม อยู่นี่ ลดอาจจะลดอาหารเลยก็ได้ไม่ให้กินมันก็อยู่ธรรมชาตินี่แหละแต่เราอย่าปล่อยนาน
อ่า
อย่าปล่อยให้เป็นตึง ว่าสองเดือนสามเดือนอย่าปล่อยถ้ามันครับ
อย่านานขนาดนั้นอ๋อ
ครับอย่านานขนาดนั้นถ้าว่าได้ยุบลงนี่ยากจะฟื้น
โอ้ ดีมากเลยนะ
ยากจะฟื้น
ครับผม
อยู่ตัวเลยแหละนี่มันอยู่ตัวหมดแล้วนี่ให้มันกินทีนิดทีนิดหญ้าหน่อย
อืม ครับผม
ฟางหน่อยก็อยู่แล้ว
อืม แต่ว่าหัวอาหารเสริมต้องมีจริงๆ
มี
ถ้าไม่มีคือไม่ไม่ขึ้นแน่นอน
ไม่ขึ้น
ยากนะ
ยากโกงแล้วยาก
อ๋อ ครับผม
ผมเลี้ยงวัวมา ตั้งแต่นั่นแหละอ้วนทุกตัวแหละอยู่ในคอก
อืม ผมว่าถ้าสิบห้าวันหนึ่งถุงปุ๋ยสามตัวไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไร
พอซื้อให้กินได้นะ
พอกินได้ตัวไทยไปได้นะอย่าให้อย่าให้วัวมันล้ม
ครับผม โอ้คำพูดนี้ดีครับ
ครับอย่าให้วัวมันล้มถ้าวัวล้มแล้วลำบาก
ทำไมถึงว่าลำบากครับคุณอา
<laughs> ไม่ได้ เอาลำบากก็ไม่ได้ราคาแล้วมันล้มแล้วก็ใครจะกินเนื้อแล้ว
อ๋อ
ก็ของมันมันมันพิการแบบว่ามันผอมมากมันก็ไม่มีแรงจะลุกแล้ว
ครับผม
ไอ้นี้มันคือว่า แรงมันได้ทุกตัวแหละมันอ้วน
อ่า อ่า
ถ้าผอมๆโยกๆมีแต่กระดูกใครจะซื้อเหรอราคาเขาก็ไม่กล้าหนูมันทุกไปแบบนั้นแหละ
อืม พันสองพันนะ
ครับ <laughs> อย่างสุดๆก็ขอให้แค่เต็มที่แล้วนู่แก่ๆนะ
<laughs> แต่
แก่ๆเลยห้าพันแก่สุดๆเลยแหละ
อ๋อ
นั่นแหละก็ยังยังให้เลยนะ
ครับผม
นี่ถ้าอ้วนแบบนี้โอ้ปาไปสองหมื่นกว่าแล้วนี่
ตัวตัวนี้นะ
ครับ ผมตีไว้สองหมื่นกว่าสองหมื่นสอง
ในสายตาของเราเลยนะโอ้โห
ครับ
ดีมากเลยนะ ครับผม
แต่ผมซื้อตั้งแต่ผอมๆแต่ผมชอบโครงสร้างมันสูงแหละผมมาแต่งใหม่ เอามาแต่ง
ผมชอบคำพูดนี้ครับคุณอา
ครับมาแต่ง นี่แหละ
ถ้าเกิดว่าผมซื้อวัวมาผอมๆเนี่ย
ครับ
มาถึงเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้สภาพแบบนี้
สภาพแบบนี้เราต้องฉีดยาก่อนครับ
ฉีดยาอะไรครับคุณอา
ก็ฉีดยาถ่ายพยาธิแค่นั้นแหละ
อ่า
สองเข็มหรือเข็มหนึ่งก็ได้ถ่ายพยาธิ
ครับผม
แล้วก็เราก็ค่อยเลี้ยงให้กินอาหารนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆถ้ามันกินดีก็ดีมันค่อยสะสมหรืออ้วนเองแหละ
อืม ถ้าเราให้กินแบบเป็นโปรแกรมนะก็คือหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยอย่างนี้นะ
ครับ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
อ่า
ต่อวันต่อวันไปเรื่อยเรื่อยได้อ้วนเองแหละ ครับ
อ๋อ
แต่จริงๆก็ถ้ามันพร้อมหน่อยถ้าว่าอย่าให้กินเยอะเวลามันไม่ขึ้นนะ เราเรารอให้มัน ได้ไอ้ได้ทับก่อน เราถึงจะลุยอาหารเท่าไหร่ก็ได้มันอ้วนเอง
ทำ ทำไมต้องว่าต้องรอให้ทับก่อนครับ
อ่ะก็เพราะว่าอ้วนมากมันจะทับไม่ติด
อ๋อ อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เพราะมันมันอ้วนเกิน
ครับผม
มันจะเป็นหมัน
อืม
ครับ นี่พวกนี้ติดมาแล้วนี่
ครับผม
ครับติดมาแล้ว
คือถ้าอ้วนแล้วก็ ดูแลง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนไม่มีโอกาสทำแบบนี้นะ
<laughs> นี่ว่าจะลูกหลานเขาซื้อมาให้อีกคอยเลี้ยงไปเรื่อยๆ
จะทำแบบจะทำหลักสูตรนั้นเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เดิมแหละสูตรธรรมชาติ
ครับผม
เวลาเราไม่มีเราก็อดสักไอ้ไม่อย่าให้ถึงไอ้สามเดือนหรือว่าเดือนกว่าๆเราก็ยังอ้วนยังไม่ยุบลงหรอก
อืมอืม
ครับ แล้วมันก็ต้องฟื้นให้เรากินให้ กินอาหารอีกนิดหนึ่งมันก็ฟื้นไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับครับครับผม คือถ้าเกิดว่าเราได้ให้กินอาหารเนาะ
ครับ
ถ้าหยุดไปเดือนสองเดือนนี่ยังพอได้
พอได้อยู่อย่าให้มันสามเดือนกว่าๆมันก็ยุบถ้ายุบลงเนี่ยยากนะก็ฟื้น
อ่า
ยากจริงๆเลย เพราะว่ามันมันผอมเยอะแล้วมันเหลือแต่กระดูกแล้วรอบนี้มันผ่านยาก
ครับผม
นอกจากว่าเราถ่ายพยาธิได้เออเราคอยเลี้ยงไปเรื่อยขนาดนี้ไอ้นี้ซื้อมาใหม่ๆ ก่อนผอมก็บอกว่าโอ้เสือมากระดูกมาทำไม
<laughs> ใครบอกว่าซื้อเอากระดูกมาทำไม
โอ้คนในคนในบ้านแหละฮะเออ
อ๋อ
มันพออยู่ที่อยู่ทางแล้วก็ว่า
อ๋อ <laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หรอกหรือว่านี่
แสดงว่าไม่กลัววัวผอมเลยสิ
ไม่กลัวผมผมไม่เคยกลัวงัวผอม
อืม
มันค่อยขึ้นเองนี่ไม่ถึงปีแล้วนี่
ครับผม คือเขาบอกว่าถ้าเราเลี้ยงวัวใส่
นี่มามาเลี้ยง
ใส่ใจมันก็จะอ้วนจริงๆเนาะ
ครับครับนี่ นี่
โอ้ ตัวนี้ผู้ชมครับ
ไอ้นี่หมื่นหมื่นสองนี่ซื้อมา
ซื้อมาหมื่นสอง
ครับดูว่านี่
ตอนนี้สองหมื่นกว่าก็มีคนกล้าให้นะ ผมว่านะ
อืม <laughs> ครับมันมันดามัน
อ่าสีสันมันได้ด้วยนะตัวนี้คุณอาไปซื้อที่ตลาดนัดวัวส้มปล่อย
อืม ครับ ครับ
ปกติเขาไม่ค่อยซื้อวัวเลี้ยงที่ตลาดนัดนะ เขากลัวกันนะ
ครับก็กลัว
แล้วทำไมคุณอาถึงกล้าครับ
เอาก็เป็นแล้วเราก็ดูเนื้อผ้า นี่แต่ก่อนผอม
เอาอย่างเช่นถ้าผมจะไปซื้อวัวมาเลี้ยงจากตลาดนัดเนี่ยผมจะซื้อยังไงบ้างครับ แนะนำหน่อย
เอาก็ถ้าอย่างนั้นก็ให้พวกไอ้พ่อค้าที่เคยเป็นพ่อค้านะก็ดูให้
อ่า อ่า
สอบถามว่าเอออย่างนั้นนี้พอเลี้ยงไหมอย่างนั้น
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราไปสิสุ่มสี่สุ่มห้า มันไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้คนคนเขาแบบว่าพวกพ่อค้าเขารู้เลยว่าคนไหนเป็นพ่อค้าหรือไม่เป็นพ่อค้าเขาจะกดราคา
อ๋อ
ครับ ยิ่งคนไปซื้อไปเลี้ยงยิ่งไปใหญ่เลย
จริงนะ
ก็ได้ราคานี้ครับ
อ๋อ
ยิ่งไปใหญ่เลยเพิ่นบอกโอ้ ราคางัวมันเป็นรุ่นนี้เขาเขาจะเอาไอ้กว่านั้นอีก
อ๋อ
นี่ก็ชอบชอบแล้วคนเราเนาะ
ครับผม
ชอบเท่าไหร่ก็จะเลี้ยงแหละคนเราเออชอบนี่สีนี่แหละเออชอบ
อืม
เขากับโอ้แต่ก่อนรุ่นนี้เนี่ยมันสามหมื่นกว่าเนี่ยสามหมื่นสามหมื่นสองสามหมื่นสามได้อยู่
ครับผม อืม
แต่อ้วนแบบนี้อันนี้ก็วันนั้น มันเป็นแม่ลูกเพื่อนผมเอาแต่แม่มา
อ๋อ
เรียกออกเป็นอ้วนนี่เนี่ยได้เดือนสองเดือนกว่าแล้วสองเดือนพอดีแล้ว
เอามาไว้ได้สองเดือนแล้ว
ไม่อะทับ
อ๋อ
ทับไว้
น่าจะติดแล้วใช่ไหมครับ
ติดแล้วครับน่าจะติดแล้วเพราะยี่ยี่สิบวันมันจะขึ้น
น่าจะ
ยี่สิบวันมันจะขึ้น
อันนี้ก็ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วดูดูแล้วผ่านรอบน่าจะติดอยู่
ครับผม
เริ่มจะขึ้นตัวแล้วนะ
ขึ้นตัวก็คือ
คือว่ามันขึ้นตัวคือว่ามันจะดูมันจะอ้วนไปข้างหน้าไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ขนาดนี้นะอ้วนนี้
ครับผม
เก้าเดือนมันสงสัยจะเลื่อนไม่ได้แล้วมั้ง
ผมว่าตัวนี้น่าจะท่วมหัวนะ
ครับมันสูงนะมันยาวชอบมันยาว
ถ้ามัน อ่าใช่ครับ อ่า ผมว่าโครงสร้างดีเลยแหละตัวนี้
มันดามันมันเข้าโครงการไอ้ของไอ้ ไอ้อุบลศรีเกตเลยแหละ
อืม มีคนมาจีบบ้างไหมตัวนี้
ซึ่ง ฮะ
มีคนมาจีบบ้างไหม
ไม่ผมไม่เคยว่าจะบอกขายผมมาเลี้ยง
อ๋อ
มามาเป็นคอกพ่อพันธุ์คอกพันธุ์อยู่นี่
ครับผม
เนี่ยแบบว่าสีมันสวย
อืมอืม
ครับผมหาสีแดงๆว่าไอ้ เครื่องในดำหมดเลย
เครื่องในดำ
ครับ
อ
นี่ดูว่าปากดำจมูกดำ
ืม ครับผม
ขาดำอะไรดำ
อ๋อ
นั่นไอ้นั่นดำแบบว่ามันเขาว่าเข้าโครงการ
โอ
เขาชอบนี่แหละ
้มีอย่างนั้นด้วยนะโอ้ดีดีมากเลยครับคุณอา
ครับมีมีมี ไม่ใช่ว่าซื้องัว
สุ่มสี่สุ่มห้า
สุ่มสี่สุ่มห้ามันเป็นหน้าก็มีนั่นก็มีมันมีหลายอย่าง
<laughs> ไอโวด่างนะ
เออโอ้หลายแบบไอ้ที่ว่ามันไอ้มันสี ไอ้ขาวสีอะไรนะพวกนี้สีไอ้ไอ้พวกหางพวกอะไรนะ
อ่า อ่า ครับ หางดอก
พวก หางดอกแล้วก็ขาครับ
ไม่ควรซื้อเลี้ยงนะ อืม
แต่มันอ้วน ถ้าอ้วนก็พวกมันตีเนื้อหมดแหละครับถ้าอ้วน
เขาไม่ได้ตีเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะเขาตีเป็นเนื้อเนาะ
ครับก็ตีเนื้อ ครับ
ครับผม เมื่อกี้ที่คุณอาทิ้งประเด็นไว้ก็คือให้กินหัวอาหารวันละถ้วย
ครับ
แล้วฟางให้กินตอนไหนครับคุณอา
บางก็ตอนเช้า ไอ้เวลาหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นเวลาหนึ่ง
เอาแค่นี้
ครับ
เอาทำไมกินน้อยจังเลย
เวลา เอาก็ให้กินนี่แหละ ไม่ใช่ว่ากินเยอะ เพราะว่ามันได้กินไอ้หญ้าด้วยนะช่วงนี้
อ๋อ
ตอนนั้นผมก็ปล่อยเลี้ยงไม่มัดอยู่ทุ่งนาแค่นั้นเลย
นี่นะ
ครับนี่ ไปมัดอยู่ทุ่งนานี่เพิ่งมากางไว้อยู่ได้
โอ้โห
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกเพราะว่าเขาเขาก็ไถนาแล้วเนาะไม่มีหญ้าตรงไหนให้กินครับผมเพิ่งหาเกี่ยวหญ้า
อืม ใช่ครับ อ่า สมมติถ้าเข้าคอกนี่ เช้ามาคุณอาจะให้กินฟาง
ครับ
เยอะไหมคะ
ขนาด
ครึ่ง ครึ่ง
นี่ ก็ตอนตอนมืดๆนั่นนี่แบบนี้แหละแค่นี้แหละแค่เออสามสามสี่นะ
อ๋อ สามสี่อ่า
สามสาม สามอยู่นั่นนี้แหละครับ
ครับผม อันนี้คือกลางคืนแค่นี้นะ
ครับ
ตอนเช้าก็น่าจะเท่ากัน
ครับเท่ากัน
เอ้า น้อยยังเลย
น้อย
<laughs> แล้วหญ้าอะไรเยอะไหมครับคุณอา
หญ้าก็
ตัวหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่
มันตัวหนึ่งก็ ช่วงช่วงนี้มันมันไม่ค่อยมีหญ้า เลยให้กินเท่าไหร่ก็ให้กินช่วงช่วงเวลาหญ้าเยอะไปเกี่ยวก็ให้เยอะอยู่
อ๋อ ครับผม
ตามตำนานกินจนอ้วนื
อ ม
ครับผมชอบแบบนั้นหญ้าเยอะเราก็ให้กินเยอะ
ไม่ได้หวงนะ
ไม่ได้หวง
บางคนเกี่ยวมาไว้บนรถเข็นนะ <laughs> อ๋อ
เออ ตายมันเน่าหมดแหละครับไม่ไม่เกินสามวันหรอกครับหญ้า
ครับผม
วัวมันจะไม่กินเลย มันจะขึ้นื
อ ม
แดง
โอ้ คำพูดนี้ดีครับ
ครับ มันจะไม่มีรสชาติ
อืม
แต่มากินเถอะผมว่านี่แต่ก่อนอันนี้มันจะสวยอยู่นี่
ผมว่าเริ่มดีแล้วแหละ
ครับ เริ่มดีแล้ว เริ่มตั้งตัวได้แล้วนี่
อ๋อ ครับผม
ดูดูแล้วโอ้ ยังว่า
ทุกวันนี้ยังไปตลาดนัดวัวควายบ้างไหมครับคุณอา
ผมผมขายหอมครับ
ไม่ได้ไปดูแล้ววัว
ครับ
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว แล้วแต่ผมจะไปดูไปดูไปไปซื้อมาเลี้ยง
อืม อื
ครับ
ม
ซื้อมาเลี้ยงโครงการดีๆเนื้อหนังดีๆหน่อย
ครับผม ตัวนี้ก็ถือได้ราคาดีนะ ผมว่านะ
ครับอันนี้ได้ราคาดีเลย
พอดูมันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก แต่ก่อนผมซื้อมาจนพร้อมด้วยแต่กระดูกแหละ
อา คือมันเป็นคน ถ้าตีเป็นคนนะ เป็นคนที่แข้งขาใหญ่
ครับราคาใหญ่
เสื้อผ้าใหญ่นะอา
ครับ เนี่ยหนังมัน
อา
เริ่มจะหนาแล้ว
ครับผม มันหนาเลย บึ้กเลยอะ
ครับบึก
โอ้ ใช้ได้เลย
มันก็ได้สองเดือน สองอันนี้ทับก่อนนี่สองเดือนกว่าน่าจะเท่าจะถึงสองเดือน
อืม ๆ ครับผม
อันนู้นแหละสามเดือน
อืม ผม ผมเชื่อนะว่า ไอ้คนที่เคยปรามาสเราว่า ซื้อวัวโครงมาเลี้ยงนะ
ครับผม
ถ้าเขาเจอสภาพนี้เขาน่าจะปากไม่ออกนะ
<laughs> ครับ
อ๋อ
อ้วนจริงแหละยอมรับอยู่
ครับผม
มันก็ธรรมดาให้เรื่อยๆผมก็ชอบ
ผมเชื่อว่ามันเหมือนคนใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ ๆ นะมันยังไปได้อีกเยอะเลยนะ
ครับ ไปเยอะไปข้างหน้าเยอะ
อา ใช่ครับคุณอา
ครับไปข้างหน้าเยอะคุณ
อ๋อเลือกวัวก็มีส่วนเหมือนกันเนาะ
ครับมีมีครับ
เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม?
วัวพื้นบ้านเคยอยู่ครับ
วัวก็ ทำไมถึงได้เลิกครับคุณอา
เพราะตัวมันไอ้ตัวเมื่อพื้นบ้านมันเล็ก
อืม
เล็กกับ เวลาเราปล่อยเลี้ยงมันก็กินกินไอ้เท่าๆกับรุ่นนี้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้ราคา
อ๋อ ครับผม
เลี้ยงกับบางทีก็สามโลตัวร้อยแล้ว
อา
เออสามตัวหมื่นหนึ่งนั่นแหละก็เรียกว่าสามตัวร้อย <laughs> เลยมันเล็กเกิน
ครับผม อืม ๆ
ครับแล้วพวกนี้แล้วถ้าลูกออกมามันก็คุ้มเลยปีกว่าสองปีแล้วก็คุ้มเลย
ครับผม
ถ้างัวช่วงเวลามันแพงๆหน่อยก็
พอได้เลยนะ
พอได้เลยแหละขายสามสามตัวก็เออบางเจ้าก็ถ้าสองปีก็ตกแสนนะ
ครับผม
สามตัว
โอ้ เยี่ยมมากเลยผู้ชมครับ
ครับ แต่งัวเล็กๆไอ้พวกเล็กๆมันไม่ได้ราคาหรอกเลี้ยงมันจริงอยู่มันได้เยอะอยู่
อืมๆ ครับผม
วัวมันเยอะอยู่แต่ว่า มันสู้ไอ้ตัวใหญ่ไม่ได้
อืม ๆ
ตัวใหญ่มาเอาทีเดียวมันมันเหมือนหมัดหนักแหละ
<chuckles> ต่อยทีเดียวหงายท้องเลยนะ
<laughs> เออไอ้ตัวไหนท้องเหมือนเหมือนเขาเย็บไปเย็บมาแล้ว
<chuckles> แล้วถ้าคุณอาจะขายวัว จะขายเองหรือจะขายที่ตลาด
ไปขายที่ตลาด
อ๋อ
มีลุง
ไอ้ชาโลเล่เนี่ย ไปขายเองบ่
ครับ
ทำยังไงบ้างครับ ไปขายวัวที่ตลาด
ก็ไปกับลุงไปกับลุง ลุงเขาพาไปแล้วก็ผมก็เคยไปกับลุงประจำนะเวลาผมจะขายผมก็ไป
อ๋อ เสียค่าอะไรบ้างที่ไปตลาดนี่
มันเสียค่าไอ้ค่าค่าบัตรแค่นั้นแหละเดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันหก
อา
สี่สิบหกสิบเดี๋ยวนี้แปดสิบแล้ว
อ๋อ ค่าบัตรนะ
ครับค่าก็เรียกว่าค่าหลักค่าตอกนั่นแหละ
ครับผม อ๋อ
ค่าสนาม
ครับผม
เอาแบบนั้นแหละครับ
แล้วไอ้ตัวชาโลเล่เนี่ย ที่เราจะขายเนี่ย มีคนมาตีหน้าคอกให้ไหม?
ที่นะครับ
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าผมไม่ไม่เคยบอกครับ
มีตั้งใจไปขายเองที่ตลาดเลยนะ
ครับ
อ๋อแล้วคุณอาตั้งราคาเท่าไหร่ตัวนั้น
ไอ้ตัวนั้น
ครับผม
ไอ้ตัวนั้นมันยังผอมอยู่ ผมตั้งตั้งราคาแค่ไอ้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ครับ
แล้วมีคนมาต่อกี่คนครับ
อืมมาต่ออยู่ สามสี่คนเลยครับยังยังไม่ได้ราคา
เอาสมมติว่าตั้งหมื่นเจ็ดนะ
ครับ
คนแรกมาต่อเท่าไหร่ครับคุณอา
คนแรกเขาก็ให้ไอ้หมื่นสาม
หมื่นสาม
ครับ
ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
ไม่คุยอะไรผมจะผมผมก็จะเอาราคาทีแรกผมก็ลดลงมาเหมือนกันนะ
คนที่ <laughs> อ่า
ไม่ใช่ว่าจะเอาหมื่นเจ็ดอย่างเดียวเลยเพราะว่าผมก็ต้องลดมาเพราะว่าเราต้องลดหากันแล้ว
อ๋อ
แต่ของแบบนี้มันธรรมดาแหละครับ
ครับผม
ถ้าเราเรายืนที่อยู่นานๆยิ่งเราไม่ขายไม่ได้ มันค่อยค่อยค่อยเที่ยงค่อยบ่ายแล้วมันเสือกมันก็เริ่มเริ่มเริ่มจะจางแล้วครับเราอันตรายเราก็ต้องรีบหมุน
ยิ่ง ครับผม อ๋อเริ่มอันตราย <laughs> ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราจะตึงอยู่นั่น
อ่า
ครับ
หย่อนได้ก็หย่อนนะ
ครับเพราะว่าดึงใส่กัน
อ่าเมื่อกี้หมื่นเจ็ดเขาลดอยู่หมื่นสามคนที่สองเท่าไหร่ครับคุณอา
ครับ คนที่สอง คนที่สองเขามาให้ไอ้ สามห้า
ขึ้นมาห้าร้อย
ห้าร้อยผมก็อยู่เฉยๆอยู่นั่นแหละ ผมก็ลดลงมาอีก
<laughs> อ่า
เท่าผมลดลงมาอยู่หมื่นหมื่นห้า
อ่าจากหมื่นเจ็ดนะ
ครับหมื่นห้า เอาไปมามามีเจ้าหนึ่งมาให้หมื่นสี่ผมก็ปล่อยเลย
อ๋อ
ครับ เพราะว่างัวมันได้แค่นั้นแหละเพราะว่างัวมันผอม
ครับผม
สาเลี่ยใหญ่แหละแต่ว่ามันผอม
อืมมันผอมนะ
ครับ ใหญ่แต่มันดื้อด้วยแหละ ครับ
อืม